สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Ilada Channel นะคะ คลิปนี้ไอก็จะมาเล่าว่าทำไมถึงได้มารีโนเวทบ้านนะคะ ทุกคนจากแบบนี้เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนต้องเล่าก่อนว่าจริงๆแล้ว การรีโนเวทบ้านของไอเนี่ย คือจริงๆแล้วมัน มันเคยคิดแต่ว่ามันไม่ได้เคยคิดว่าจะมาทำจริงจังทุกคนแค่มีความคิดในหัว แต่ว่าไม่เคยแบบว่าคิดว่าจะได้ทำจริงๆอ่ะทุกคนมันมีเรื่องบังเอิญอยู่ว่า ไออ่ะจะแวะกลับมาเยี่ยมแม่ แต่ไอต้องเล่าก่อนว่าไอไม่ได้กลับบ้านมาเป็นปีๆแล้วทุกคนคือคือแบบว่าก็อยากแวะกลับมาดูแม่หน่อยว่าเออเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ทุกคนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพอไอมาถึงใช่ไหมไอมาเห็นสภาพบ้านคือแบบ คือก็แอบตกใจนิดนึงเพราะว่ามัน หลังคามันปลิวแล้วอะทุกคนคือแบบว่า ตามที่ขึ้นรูปให้ดูนะทุกคนคือมันขนาดนี้แล้วเราก็ตกใจนิดนึงแล้วเราก็เลยแบบ เคยแบบ <laughs> ยังไงดีวะพอเราก็มายืนอยู่หน้าบ้านแล้วเนาะทุกคนเราก็เห็นแล้วแบบ เราก็แบบ เออเนี่ยคิดยืนคิดแป๊บนึงว่า เราก็ มีมีเงินอยู่จำนวนหนึ่งทุกคนแต่ว่า แล้วก็ มันเป็นมันก็เป็นเงินเก็บของไอนี่แหละทุกคนที่ทำงานทำอะไรมาเนาะช่วงนี้ไอก็แบบมีเวลาอยู่ที่อ่าบ้านด้วยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ไอ work from home ทุกคนก็เลยบวกกับว่ามีเงินมีเวลาทุกคนก็เลยได้แบบ เออก็ทำไปทุกคนการตัดสินใจครั้งนั้นก็คือเป็นการตัดสินใจแบบว่า รวดเร็วนิดนึงนะคนเหมือนเป็นการตัดสินใจแบบว่า ด้วยด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะ สัญชาตญาณทุกคน <laughs> ก็เลยตัดสินใจไปว่าเออก็ให้แม่ไปถามช่างดูในคุยกับแม่ในคืนวันที่มาถึงบ้านเช้าเอ้ยเย็นวันนั้นที่มาถึงบ้านเลยทุกคนก็เลยบอกแม่ให้ไปคุยกับช่างดูว่าอ่าตอนแรกอ่ะไอจะเปลี่ยนแค่ตัวหลังคาเฉยๆทุกคน ให้ไปคุยมา พอตอนเช้าแม่ก็เดินงานเร็วมากก็คือไปเรียกช่างมาคุยช่างก็ว่างพอดีทุกคนจังหวะทุกอย่างมันดูพอดีหมดเลย ก็เลยมาคุยกันตกลงราคากันปุ๊บ ตกลงราคากันเสร็จปุ๊บไอก็เลยทำแต่ว่าในเฟสแรกอ่ะไอให้เขาทำแค่ตัวหลังคานะทุกคน พอทำเฟสแรกเสร็จใช่ไหมทุกคน ทีเนี้ยมัน ไอรู้สึกว่าเหมือนมันยังไม่เสร็จมันดูไม่เรียบร้อยทุกคนก็เลยแบบว่า เออไหนๆ มันมันได้ทำแล้วอ่ะก็เลยทำให้มันเรียบร้อยดีกว่าก็เลยแบบว่า มีการ ให้ช่างทำต่อก็คือเป็น ทำกั้นห้องเพิ่มหนึ่งห้องแล้วก็มีการ ใส่ฝ้าเพิ่มนะทุกคน แล้วก็มีการ ก่อบางส่วนขึ้นมาเพิ่มทุกคนในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเฟสสองนะทุกคนก็คือแบบว่าทำต่อมาจาก จุดเริ่มต้นแค่อยากจะทำหลังคาทุกคนไปไปมาๆก็เลย เหมือนจะเริ่มลามให้มันเสร็จๆเหมือนว่า อยากให้มันดูเรียบร้อยอะทุกคนแค่นั้นเลยจริงๆแล้วก็คิดว่าถ้าได้ทำแล้วก็ ก็ทำให้มันเสร็จไปเลยเพราะว่า เสร็จถ้ามันทำเสร็จแล้วมันก็จะได้ไม่ต้องมากังวลหรือพะวงทีหลังอีกเนาะเพราะว่าแม่ก็เป็นคนอยู่แหละจริงๆแม่ไอเป็นคนอยู่ที่บ้านนี้แหละไอไม่ไอไม่ได้อยู่ไอก็จะกลับมาเป็นครั้งคราวเพราะว่าไอก็ต้องไปทำงานเนาะทุกคน และในส่วนของว่าใครเป็นคนออกแบบบ้านก็คือไอนี่แหละเป็นคนออกแบบเองทุกคนแต่ตอนแรกอ่ะ อันนี้พูดจริงๆนะคือแบบว่า ตอนที่ช่างเขากำลังทำอ่ะ คือภาพในหัวไอมันก็แบบประติดต่อประติดประต่อแบบว่าตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้ตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้พุบพับพุบพับแล้วไล่ก็เลยไปถาม อ่าปรึกษาช่างว่าแบบนี้ทำได้ไหมแบบนี้ทำได้ไหมเพราะว่าเราต้องถามช่างด้วยว่าอ่าทำได้ไหมทำได้เพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ถูกหลักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้ช่างเขาวิเคราะห์ช่วยด้วยนะทุกคนอ่าในส่วนของวันเริ่มงานอ่ะไอจำได้ว่าเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะทุกคนวันที่ช่างเข้ามาทำวันแรกนะทุกคนแล้วก็มันเสร็จอ่ะ วันที่สิบเก้ามีนาคมนะทุกคนก็จะประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด วันในการรีโนเวทบ้านครั้งนี้นะทุกคนโดยส่วนตัวแล้วไอคิดว่ามันเร็วมากนะทุกคนเพราะว่า ไอเป็นคนออยู่กับช่างทุกวันคุมงานช่างทุกวันดูทุกจุดแม้กระทั่ง แบบราวม่านอะ ต้องชี้ก็ต้องชี้ต้องบอกช่างอะไรเงี้ยมันแบบว่าตรงไม่ตรงยังไงก็ต้องบอกเพราะว่าไอมองว่า มันเป็นบ้านเราอะเนาะถ้ามัน อะไรที่มันพอแบบว่าแก้ไขนะตอนที่ช่างยังอยู่ได้อะก็คืออยากให้แก้เลยเพราะว่า คนที่จะอยู่จริงๆก็คือเป็นคนที่บ้านเนาะที่ต้องอยู่จริงๆเนาะ เพราะว่าตอนที่ช่างอยู่ถ้าเรายังพอจะบอกให้เขาแก้ได้ก็ให้แก้เลยเพราะว่าบ้านไอไม่มีช่างเลยนะทุกคนหมายถึงว่าคนในครอบครัวไอไม่มีใครเป็นช่างที่แบบเป็นช่างทำบ้านเลยนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวไอจะพาไปดูภาพที่ตั้งแต่วันที่เริ่มทำจนถึงมาแบบว่าจนถึง จนเสร็จนะทุกคน เดี๋ยวมีคลิปต่อนะทุกคน เดี๋ยวไอจะไปต่อที่ อี พี สองนะทุกคนก็จะมาพาชม บ้านว่าเสร็จแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนก็อยากจะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ ถ้าใครรู้สึกไงหรืออยากคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาไว้ตรงที่ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ